สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาดูนะคะ ไม้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราชมไปพร้อมกันเลยนะคะ ใครสนใจบอนสีก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะ หรือว่า add ไลน์ที่หนูขึ้นให้ก็ได้นะคะสนใจพันธุ์ไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปชมนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมแม่พันธุ์ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งกระถาง4แล้วก็กระถาง6แบ่งนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกระถาง4นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมกันเลยค่ะ ต้นแรกจะเป็นกวนอูนะคะนี่ค่ะ กวนอูก็จะเป็น3ต้น100 บาทนะคะ กวนอูเขาจะใบสีแดงนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตั้งพุ่มดีนะคะ ต่อไปจะเป็นสุโขทัย2นะคะ สุโขทัย2เนี่ยค่ะ เป็นใบยาวนะคะ ใบยาวต้นละ80 บาทนะคะ สุโขทัย2ถ้ารณพักก็เป็นยักษ์รณพักนะคะ ก็จะต้นละ100 บาท ทรงใบเหมือนกันค่ะ แต่รณพักจะเปิดกว่านะคะ โอเคค่ะ ดูกันต่อนะคะ อันนี้เป็น ชื่อว่า ดีค่ะ สวยนะคะ เดี๋ยวหนูนึกชื่อแป๊บหนึ่งอ๋อมรกตสยามนะคะ ตัวนี้ขอที่200นะคะ ตัวนี้เป็นบอนเก่านะคะ มรกตสยาม เรือนหลวงนะคะ เรือนหลวงเป็นไม้กัดสีชมพูนะคะ เริ่มกัดมาบ้างแล้ว อันนี้ให้ไป80 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่าสาวโพธารามนะคะ สาวโพธารามเป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กจะเคี้ยวนะคะ อันนี้จะกัดขาวนะคะ ใบแข็งมากนะคะ การแข็งอันนี้ให้ไปต้นละ50ค่ะ แล้วก็จะมีกำแพงแสนนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ อันนี้เป็นพายจันนะคะ ต้นละ120 บาทนะคะ พายจันตัวนี้อยู่ตับขุนช้างขุนแผนนะคะ เป็นไม้ป้ายเขียวค่ะ ในชมพูเม็ดแดงนะคะ120อันนี้น้องเขียวหนูเองนะคะ นี่ นะคะ สวยนะคะ ตัวนี้หนูให้ไปต้นละ200 บาทนะคะ สีมันจะเหลือบชมพูนะคะ สวยมากนี่ค่ะ ใบดกนะคะอันนี้วาสุกีนะคะ วาสุกีให้ไป100 บาทค่ะ วาสุกีเป็นตับเรือพระที่นั่งนะคะ ตัวนี้ใบชมพูค่ะ อันนี้เห็นเป็นกลมถ้วยนะคะ อันนี้คือบัวแก้วนะคะ ต้นละ150 บาทนะคะ บัวแก้ว เป็นใบกลมถ้วยนะคะ ด่างด้วยนะคะ สีชมพูหวานๆนะคะ ใครชอบ150ค่ะหนุมานอมพระพานะคะ ขอที่50 บาทนะคะหนุมานอมพระพา เศรษฐีพันล้านนะคะ มีอยู่2ต้นนะคะ ใบนี้มีตำหนินิดนึงนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ150นะคะ150นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ150 บาทนะคะ ด่างมาแล้วนะคะ อันนี้มีใบตำหนินิดนึงนะคะนี่ มันโดน อันนี้เป็นซากุระนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ออกชมพูนะคะ อันนี้ขอที่ ต้นละมีอยู่ประมาณ3ต้นมั้งคะ หนูให้ไปที่ต้นละ80 บาทแล้วกันนะคะ มันยังไม่ออกชมพูค่ะ ขุนแผนนะคะ มีต้นเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะ เห็นต้นเดียว ขุนแผนหนูขอที่100ค่ะ ขุนแผนนะคะ ลุงสุรีนะคะ ตัวนี้หนูขอต้นละ150 บาทค่ะ ลุงสุรี ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเมืองใหม่นะคะ150 บาทค่ะ เมืองใหม่สวยมากนะคะ ใบกลมค่ะ อันนี้เป็นน้องดำนะคะ ตัวนี้มีคนถามมาเยอะตอนเห็นต้นแม่นะคะเผื่อใครสนใจ อาจจะราคาสูงนิดนึงเป็นไม้ใหม่นะคะ ให้ไป300 บาทค่ะ เทพอักษรานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นด่างสวยเลยนะคะ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ตัวนี้หนูขอ200 บาทนะคะ200 บาทนี่ค่ะ เทพอักษรานะคะ ใบสวยมากพญาพันวังนะคะ ขอต้นละ80นะคะพญาพันวังข้างๆกันจะเป็นพญาเสวตนะคะ ไซส์นี้จะมีอยู่ต้นเดียวนี่แหละค่ะ ให้ไป50 บาทนะคะ50 บาท เดี๋ยวถ้าเจออีกเดี๋ยวหนูเอาให้ดูนะคะ ก่อนอื่นเลยต้นนี้ก่อนนะคะ เอาไผ่พันกันไปหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ แป๊บหนึ่ง มันเป็นใบเก่านะคะนี่ พญาเสวตนะคะ50 บาทค่ะ นี่สวยเลย มีลูกๆติดด้วยนะคะ แล้วก็มี พรเจ้าสัวนะคะ นี่ ตัวนี้ด่างสวยนะคะ ตัวนี้ขอ100นะคะ ใครรับนะคะ ตัวนี้ แล้วก็แบบ50ก็มีนะคะ แบบ50 บาทก็มี นะคะ ด่างน้อยก็น้อยนะคะ รับแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอัมพรนะคะ80 บาทค่ะอัมพร อันนี้จะเป็นอ้อมกอดขุนเขานะคะ อ้อมกอดขุนเขาก็ให้ไป80นะคะ น่าจะมีต้นเดียวนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นพรมคีรีนะคะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่เลยอันนี้หนูขอแบบมันเปิดมาแล้วหนูขอ100 บาทนะคะ สวยเลยนะคะ นี่พรมคีรี100ค่ะ ม่านนางพิมพ์นะคะ ต้นละ70 บาทนะคะ70 บาทเนี่ยค่ะ เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ ให้ไป70มีหลายต้นอยู่นะคะ ม่านนางพิมพ์70 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มกัดมาเหมือนกันเนี่ยค่ะพญาเสวตนะคะ ให้ไป50 บาทนะคะพญาเสวตเป็นไม้โบราณนะคะ ใบจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้นะคะค้างจินดานะคะต้นละ100ค่ะ อันนี้เป็นอินทรรังสรรค์ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มกัดมาแล้วให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ ใครอยากได้ยักษ์ปักหลั่นนะคะ แต่ตัวนี้จะป้ายไม่ค่อยเยอะนะคะ ป้ายไม่ค่อยเยอะหนูขอ150แล้วกันนะคะนี่ค่ะ ต้นใหญ่นะคะ เกินไม้บรรทัดแล้วนะคะ มันเป็นไม้ฟอร์มสูงนะคะ หนุมานออกศึกนะคะ50 บาทค่ะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็น ภูพิงนะคะ200 บาทค่ะภูพิงเป็นไม้ป้ายโบราณนะคะนี่ค่ะ อันนี้ดาวเหนือนะคะ ดาวเหนือก็ให้ไป80 บาทนะคะ ใครสนใจมนต์สวรรค์หรือดาวเหนือแจ้งได้เลยหนูให้ราคาเท่ากันนะคะ80 บาทค่ะเนี่ยค่ะ ยักษ์ปักหลั่นป้ายน้อยนะคะ แต่ว่ามันป้ายแล้วนะคะ ให้ไป150นะคะ เมฆพับนะคะ ต้นละ80 บาทค่ะ นี่ค่ะมาดูกระถาง6กันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นชินบัญชรนะถามกันมาเยอะมากนะคะ ให้ไป300 บาทค่ะ นายทองเหม็นนะคะ อยู่ที่250 บาทนะคะ นี่ค่ะ นายทองเหม็น มีหลายกระถางอยู่นะคะ นายทองเหม็นอันนี้นารีบุรพานะคะ ตัวนี้250 บาทนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นไม้ป้ายชมพูค่ะ ใครอยากได้นะคะ ใบกลมเรียกทรัพย์กระถางใหญ่แล้วนะคะ กระถาง6 นิ้วนะคะ ใบกลมสวยๆเลย ชื่อมงคลด้วยนะคะ อันนี้หนูขอ350 บาทค่ะ เรียกทรัพย์ อันนี้เป็นคังจินดานะคะ กระถาง6 นิ้วถ้าใครชอบนะคะ หนูให้ไป250นะคะคังจินดา ค่ะเดี๋ยววันนี้เราทยอยดูกระถาง4 นิ้วก่อนนะคะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ ไก่ตัวงามนะคะ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ตอนนี้ให้ไป50 บาทมันเป็นกอเลยนะคะ50 บาทค่ะไก่ตัวงามนะคะ แล้วก็ปีกินรีก็ยังมีนะคะ ต้นละ80นะคะ อันนี้ก็ไก่มงคลนะคะ ให้ไปต้นละ80เช่นเดียวกันนะคะ ไก่มงคล สีปาดนะคะ ต้นละ80 บาทค่ะสีปาดนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้กวนอิมน่าจะเหลือต้นเดียวนะคะ ให้ไปต้น3ต้น100นะคะ สามารถค้ากับเพชรพันล้านตาละแม่กุสุมาได้เลยนะคะ อันนี้หยดเลือดนางพิมพ์ค่ะ หยดเลือดนางพิมพ์ต้นละ80ค่ะ แล้วก็สาวบางแคตอนนี้มีไซส์เนี่ยค่ะ ไซส์โตกว่า80นิดนึงหนูขอ100 บาทนะคะ ใครรับมีอยู่1 2มี2กระถาง3กระถางค่ะ ต้นละ100 บาทนะคะ สาวบางแคสีสวยมาก มัคควาลังสรรค์นะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นสีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์ก็ให้ไปต้นละ80นะคะ นี่ค่ะสวยนะคะ กวนอูนะคะ กวนอูกวนอิมนะคะค้าได้แต่กวนอิมน่าจะเหลือต้นเดียวนะคะ ให้ไป3ต้น100 บาทนะคะ อันนี้ชื่อว่ากระแจะจันนะคะ70 บาทค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเพชรพันล้านนะคะ3ต้น100 บาท เขาจะโตแล้วก็กัดสีชมพูนะคะ มันเป็นไม้ คล้ายๆมันอยู่ตับเดียวกับฮกหลงนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะกัดสีชมพูนะคะ คุ้มทรัพย์นะคะ ต้นละ100ค่ะ คุ้มทรัพย์นะคะ สวยนะคะ มีอยู่ประมาณ4ต้นนะคะ4ต้น นี่ค่ะหนุมานอมพระพานะคะ ก็ต้นละ50ค่ะ สีชมพูนะคะ ตัวนี้ หนุมานจองถนนก็50 บาทค่ะ นี่ค่ะตาละแม่กุสุมาจะออกชมพูขอบเขียวแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเนี่ยค่ะ อันนี้คือลนพักนะคะ ยักษ์ลนพัก100 บาทนะคะ ดูลายเขา นี่ค่ะ อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ ตัวนี้มีแบ่งต้นลูกกระถาง4 นิ้ว50 บาทนะคะ นี่เลย ก็วันนี้พามาเดินดูแม่พันธุ์ด้วยนะคะ ท้ายๆคลิปนะคะ เพราะว่าเดินดูตอนแรกมันค่อนข้างแดดร้อนนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นนางสุชาดานะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีแบ่งต้นละ ใบดีนะคะ มันปลูก2ต้นรวมกัน นี่อันนี้ใช่นะคะ90 บาทนะคะ นางสุชาดา นี่ก็เป็นพวกลูกไม้นะคะ อันนี้เป็นกวนอูนะคะ นี่ค่ะ อินทรารังสรรค์เดี๋ยวพาไปดูต้นหนึ่ง อินทรารังสรรค์มีเยอะมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่นะคะ นอกตู้มีเยอะอยู่นะคะ นี่อันนี้ก็เป็นพวกลูกไม้เหมือนกันนะคะ มันก็มีโซมไปบ้างนะคะ บางอันก็เอาไปผ่าหัวที่เห็นแหว่งๆไปนะคะ หลวงราชเสน่หาค่ะ สีชมพูนะคะ นี่อันนี้มีแบ่งอยู่1ต้นนะคะ ให้ไป50 บาทเท่านั้นนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ ตัวนี้เหมือนจะยุบไปทีหนึ่งแล้ว ตอนแรกใบใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะมีแบ่งอยู่100 บาทนะคะ ทศกัณฐ์ นี่ค่ะพามาเดินดูนะคะ ขุนไก่นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะสุนทรภู่ตัวนี้มีแบ่ง90 บาทนะคะ โตกัดสวยมากแบบนี้เลยนะคะ ค่ะม้ากันทกะนะคะ ตัวนี้ก็3ต้น100นะคะ แต่ม้ากันทกะเดี๋ยวเช็คจำนวนอีกทีนะคะ อันนี้กวนอูนะคะ มันโตได้มากขนาดนี้เลยนะคะ ใบสวยนะคะ ตั้งพุ่มดีนะคะ อันนี้ดารารายนะคะ มีแบ่ง150นะคะ กระถาง4 นิ้ว อันนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะ นี่ตอนโตของหนุมานอมพานะคะ มีแบ่ง50นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ลูกไม้ตัวนี้นะคะ ที่หนูบอกมีแบ่ง50คือลูกไม้เหมียวนะคะ ลูกไม้หนูเองนะคะ อันนี้มีแบ่งต้นลูก50 บาทค่ะ นี่อันนี้นางวิชุดาถ้าแบบมันเต็มใบมันจะเป็นชมพูอย่างนี้นะคะ อันนี้มีแบ่งอยู่ที่ เนี่ยค่ะ มันจะชมพูไปหมดเลย ไม่มีป้ายมีอะไรนะคะ ถ้าไม่มีป้ายให้ไปที่60 บาทค่ะ ตัวนี้รัตนพลนะคะ มีแบ่ง80ค่ะ รัตนพล สาวาลินเริ่มมีแบ่งแล้วนะคะ มันเป็นไม้กัดสีนะคะเนี่ยค่ะ ตอนเด็กๆมันจะสีประมาณนี้นะคะ อันนี้มีแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ สาวาลิน เนี่ยค่ะ อินทรารังสรรค์นะคะ มีแบ่งต้นลูก100นะคะ เป็นบอนเก่าใบแข็งโตมีหูใต้ใบด้วยนะคะ ตัวนี้เม็ดสวยมากนะคะ ใบแข็งสวยแข็งแรงมาก อันนี้เลี้ยงนอกตู้สบายมากเลยนะคะ อันนี้เป็นพรมคีรีนะคะ ตอนโตเนี่ยค่ะ ใบอันนี้แหว่งนิดนึงนะคะ มันอยู่นอกตู้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีบุรีรัมย์ตอนโตนะคะ ต้นลูกมีแบ่ง80 บาทนะคะ นี่ค่ะนี่ก็สีบุรีรัมย์นะคะ วันนั้นเอาขึ้นต้นคลิปแต่หนูไม่ได้บอกราคานะคะ อันนี้มีแบ่ง80 บาทนะคะ ต้นลูกที่ดูไปเมื่อกี้เลยนะคะ มีกระหน่ำ4 นิ้วแบ่งนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นนกสดายุตอนโตนะคะ นี่พุ่มใหญ่ ๆ เลยนะคะ เอาต้นลูกมาให้ดูนะคะ แต่ว่าไม่ได้พามาดูต้นแม่นานแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตอนโตนะคะ ใบสวยมากนะคะ เหมือนนกกำลังจะบินจริง ๆ นะคะอันนี้ นี่ค่ะ อันนี้มีแบ่ง 90 บาทนะคะ นกสดายุตอนโตเดี๋ยวหนูรวบให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะคะ มีแบ่งต้นลูกกระถาง4 นิ้ว 90 ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้หนูก็ขอลาไปตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 ได้เลยนะคะ ใครเข้ามาดูแล้วหนูฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ หรือว่าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ หนูจะได้พาชมสวนบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะ พาชมบอนสีสวยๆนะคะ เดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนจะสวยกว่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คือรดน้ำอย่างเดียวนะคะ ฝนไม่มีเลยนะคะ ที่บ้านหนูนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านพี่ๆตกกันหรือยังนะคะ ตอนนี้ก็อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ก็ต้องช่วยบอนสีรดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ บางทีมันก็ ยุบไปบ้างนะคะนี่ค่ะ ก็รอน้ำเยอะๆได้เลยนะคะ ช่วงนี้ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ พี่ๆสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นทีคิงนะคะ หนูจะมีแบ่งอยู่ต้นละ50นะคะ ตัดชำไว้ให้เรียบร้อยนะคะเผื่อใครสนใจ มันมีชื่อภาษาไทยคือสามกษัตริย์นะคะ มันเป็นไม้ตระกูลเงินไหลมานะคะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นไม้เลื้อยนะคะ ไม้เลื้อยเนี่ยค่ะทำหลักให้เขาจะสวยนะคะอันนี้หนูตัดให้เป็นพุ่มไว้นะคะ อันนี้มีแบ่งต้นละ50ค่ะ